เอาละครับเกมเริ่มแล้วครับนกหวีดมา ลุยกันเลยครับคู่ชิงอันดับ3ครับเป็นทางฝั่ง โรงเรียนกีฬาเทศบาลจังหวัดนครสวรรค์เป็นฝ่ายขี่ลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ มา ศิรพัฒน์ปทุมครับจะยิว เปิดเข้ามาเสาแรกเอารับหลุดแล้วบอลคูคิกอยู่แล้วได้ยิงโอ้โหติดบล็อก ยังได้ต่อนะครับเจ้าสกายครับนวพลล็อกแล้วปั่นด้วยซ้ายตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โหมาครับประตูขึ้นนำ7 นาทีเท่านั้นครับ โอ้โหแล้วก็เป็นแบ็กซ้ายที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์นะครับเจ้าสกายครับ ปั่นเข้าไปครับเสียบเสาไกลเข้าไปเลย 1-0 ครับประตูแรกในเกมนี้มาแล้วนะครับ โอ้ดูครับจากจังหวะเตะมุมนะครับเคลียร์กันไม่ขาดครับแนวรับของท่าข้ามพิทยาคมครับ ก่อนที่ เจ้าสกายครับ นวพล แบ็กซ้ายครับหุบเข้ามาแล้วก็มัดเล่นตรงนี้ครับโอ้โหแล้วจังหวะยิง บอลมันตกพื้นแล้วก็เสียบเสาเข้าไปครับวางยาวมาเหมือนเดิมครับ แล้วตัดได้อีกแล้วแล้วทิ้งมาตรงนี้หลุดแล้วครับเข้าซ้ายโกมหน้าแล้วซัดโอ้โหไม่เหลือครับ ตีเสมอได้ครับนาทีที่16ครับ เจ้าบอสอิงฮยุทธครับโอ้โห กลับมาเท่ากันแล้วนะครับเกมนี้ ได้เฮบ้างครับ จากจังหวะ แทงทะลุช่องทีเดียวเลยนะครับโอ้แล้วก็มีความเร็วอยู่แล้วครับ เจ้าบอสอิงคยุทธ ก่อนที่จะสับด้วยซ้ายครับเสียบเสาแรกเข้าไปเลย พยายามจะตามมาดักแล้วครับโอ้โหแต่ว่าก็เอาไม่อยู่ ยิงได้คมนะครับช็อตนี้ โดนเคลียร์ได้ก่อน บอลทะลักมาตรงนี้ครับทางฝั่งของ ท่าข้าม ตรงกลางขยับมาแล้วแล้วดูจังหวะวิ่งทำทางตรงนี้เพื่อนเห็นช่องก็เปิดมาให้เลยครับเอาละครับกระชากมาข้างในรออยู่แล้วปาดมาเอาสกัดไม่พออะไรแล้วจะยิงอีกทีนึงแล้วดอกนี้ไม่เหลือครับโอ้โหแซงนำครับ นาที27ครับก่อนจบครึ่งแรก3นาทีครับ แซงนำจนได้ครับ เจ้าบอสอิงฮยุทธครับโอ้โหทำ2ประตูครับ ลุ้นแฮตทริกแล้วครับแบบนี้ ก็เก็บตกจนได้ครับจากจังหวะ ลุยเมื่อสักครู่นี้ครับ เกือบจะไม่ได้ยิงแล้วครับโอ้โหก่อนที่จะทะลักมาถึง ตัวริมเส้นทางซ้ายครับ ที่ขยับเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับ ตรงนี้อุตส่าห์ดักได้แล้วนะครับปูถึงก่อนครับ แต่ว่า ช็อตตรงนี้มาไม่ทันครับ มาครับแย่งได้ครับทางฝั่งของท่าข้ามพิทยาคมแล้วโอ้โห คิดเร็วไปหน่อยครับทางขวาเพื่อนยังไม่มาเลยครับ เสียบอลตรงนี้บอลของนครสวรรค์ให้มา จะพอดครับ ให้มาที่เจ้าสกายครับนวพล ตั้งปอมเปิดโค้งมาเลยลูกนี้บอลทะลักไปมาคูคิกอยู่แล้วยังไงครับ จะได้ยิงหรือเปล่าโอ้โหสุดท้ายไม่ได้จบนะครับแล้วตาข้ามเคลียร์มาได้ครับ กระดกต่อออกทางขวามาเลยครับมาแล้วครับ วุฒิพัฒน์คำอ้วนกระชากมาในเขตโทษก้มหน้าแล้วยิงโอ้โหมาครับ 3-1 อูหักข้อไว้ตรงนี้ครับเรียบร้อยครับจังหวะโตกลับครับ3 นาทีเท่านั้นครับในครึ่งเวลาหลังครับ ทางฝั่งท่าข้ามพิทยาคมมา ได้ประตูทิ้งห่างตรงนี้นะครับ โอ้โหเนี่ยครับ จังหวะโตกลับอะครับทิ้งมาทางขวาก่อนที่จะสปีดมาตั้งแต่ครึ่งสนามเลยครับ โอ้โหยืนปิดเสาแรกเยอะไปหน่อยครับ เปิดพื้นที่เสาไกลให้กับทางฝนแล้วนะครับ เวลาก็ ครบแล้วครับที่ทดมาแล้วดูตรงนี้ก่อนครับเปิดมาแล้วโอ้ต้องชกครับแม่เริ่มมาอยากรับแล้วครับแล้วปัดอีกทีหนึ่งสุดท้าย บอลอยู่ไหนครับทางขวาจะกระชากหนีก็ยังได้ทุ่มอยู่ครับ ยังให้เล่นต่อนะครับพุทธศิลป์ จังหวะบุกของโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครสวรรค์ครับดูว่าจะเป็นเพลย์ท้ายๆแล้วหรือเปล่า ทุ่มเข้ามาครับ โดนดักไว้แล้วเคลียร์ขึ้นหน้ามาเอาถึงเพื่อนด้วยครับและจะโต้กลับสุดท้ายก็ ไม่ทันนะครับจบเกมไปครับในคู่ชิงอันดับที่3ครับ ก็คว้าอันดับ3ไว้ได้ครับทางด้านของท่าข้ามพิทยาคมครับย้ำแค้นครับเอาชนะทางฝั่ง โรงเรียนกีฬาเทศบาลจังหวัดนครสวรรค์ไปอีก1เกมนะครับ สำหรับรายการ MIKASA U14 International Youth Cup 2025 ครับ อันดับ3เป็นของ ท่าข้ามพิทยาคมนะครับเกมนี้ก็เอาชนะโรงเรียนกีฬาเทศบาลจังหวัดนครสวรรค์ไปได้3-1นะครับ นครสวรรค์นำก่อนครับนาทีที่7ครับจาก เจ้าสกายนะครับนวพลจันทรศรีครับ ก่อนที่ทางฝั่งท่าข้ามพิทยาคมจะมารัว3ประตูครับ2ประตูของ หมายเลข13ครับเจ้าบอสอินทยุทธครับนาที16และ27ครับแล้วก็ครึ่งหลัง นาที33ครับ หมายเลข9ครับเจ้ามาขามครับวุฒิพัฒน์คำอ้วนครับตัวลูกของท่าข้ามครับ หญิงปลิดกล่องให้ครับ หลังจากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับจบเกมเป็นชัยชนะของท่าข้ามพิทยาคมนะครับ
MikasaU14 International Youth Cup 2025 สนับสนุนโดย